แม่คือได้เห็นความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่มาก คือมันมากจนแบบว่าเนื้อตัวสั่นน้ำตาไหลปิติ คือเห็นว่าแม่เสียสละมากที่ผ่านมาค่ะ คือเราไม่ได้เห็นเลย เราเพิ่งมาเห็นตอนเนี่ยอายุ สี่สิบสาม เนี่ยค่ะ
มีความสุขขึ้นมาทันทีเลยปลดล็อกทุกอย่างเลยตื่นเช้าวันรุ่งขึ้นมีความสุขเลยคือรู้สึกว่าเออฉันอยากตื่นเช้านะฉันมีความสุขอ่ะทั้งที่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้รู้ว่าสุขอะไรแต่รู้สึกว่าเออข้างในมันมันมันมีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
แต่ในนาทีแรกก็คือรู้สึกว่าใจสบายแล้วมันได้ในทันทีอะใจสบายอะ <laughs> มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกมากว่ามันมันเหมือนไม่เกี่ยวแต่ทำไมมันรู้สึกโล่งรู้สึกใจฟูแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมอะอิ่มเอมบอกไม่ถูกอะรู้สึกสบายรู้สึกคือมันบอกไม่ถูกอะมันรู้สึกดี
เลยว่าเปลี่ยนแปลงมันเหมือนความมหัศจรรย์อันนี้แบบไม่ใช่แบบพูดโอเวอร์นะคะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกเขามาก็สวยเลยออเดอร์เข้าเลย
ช่วยให้เราเริ่มเห็นทางที่จะเดินต่อชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีแรงมีความรู้สึกที่พลังมันกลับมาละครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ coachadinan ค่ะอย่างแรกเรารู้สึกว่าเออเรามีความสุขแล้วก็ในเรื่องของลูกเขาก็เปลี่ยนไปลูกเองอะเขากลับมามีเป้าหมายได้ตามที่เขาตั้งใจอะค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกก็ดีขึ้นค่ะโค้ชดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าโอ้โหหายใจยังไงก็เต็มบอกไม่ถูกค่ะมันใช้คำว่า fulfill หรือแบบเต็มไปทั้งใจไปหมดเลยอะค่ะวันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆเลย
ที่เรารู้สึกอึดอัดในตอนแรกอะค่ะมันหายไปมันรู้สึกว่ามันโล่งแล้วมันก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ
ถ้าอยากจะให้อภัยก็อภัยได้เร็วอ่าถ้าอยากจะอยากจะมีความสุขก็อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้เลยอันนี้ก็คือที่ที่ได้ประโยชน์ทันที
คุยแล้วก็ปลดล็อกตัวเองและเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุขขึ้น
โค้ชพาไปให้เราเห็นว่าเหตุการณ์ที่เรากังวลอยู่มันไม่มีอะไรเลยแล้วพอพากลับเข้าไปใหม่ก็คือแบบเรามองเป็นเรื่องปกติ
แนะนำมากๆก็ทุกครั้งที่แบบเวลาเข้าไลฟ์พี่อดินันท์ก็จะแบบพยายามให้ทุกคนเห็นว่าเราดีขึ้นเนื่องด้วยการ coaching ของ coachadinan เลยแม้ว่าเราจะไปเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาตัวเองมากมายยังไงก็ตามแต่มันไม่รวดเร็วและมันไม่ fulfill เท่ากับการมา coaching อะค่ะ
ประทับใจมากค่ะก็เป็นพื้นที่ของความไว้ใจเราสบายใจได้
ดีนันเนี่ยเฮ้ยเขาไว้ใจได้มันคือประทับใจที่เขาด้วยความที่ปลดล็อกได้เร็วมากอ่ะมันมีความมหัศจรรย์ชอบค่ะ <laughs> ขอแนะนำจากใจจริงๆนะคะว่าถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์ลักษณะที่คล้ายกับนิดดี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกำลังขาดความรักที่เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบถ้าวันนี้คุณได้เจอ coachadinan ซึ่งเขามีองค์ความรู้จริงใจเย็นจริงเก็บความลับได้เชื่อถือได้นิดดี้แนะนำเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณอยากไปต่อในชีวิต coachadinan สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณได้อย่างเจาะลึกจริงๆค่ะ
โค้ชนันค่ะให้ความเป็นกันเองเราจะได้รับความสบายใจแล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยถ้าใครมีปัญหาติดต่อโค้ชนันได้เลยนะคะ
โค้ชเป็นคนจริงใจแล้วก็โค้ชช่วยเหลือเต็มที่ค่ะคือค่ะถ้าเรายังไม่ปลดล็อกโค้ชก็ยังไม่ปล่อยแล้วโค้ชมีความน่ารักเป็นกันเองแล้วก็ support ตลอดแนะนำเลยค่ะว่าถ้ายัง ไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้ หรือคิดว่าตัวเองติดอยู่ในความทุกข์อะค่ะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าให้มาปลดล็อกกับ coachadinan ค่ะ ถ้าใครที่ได้มาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไปไม่ถึงไหน หรือมันมีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเรื่องครอบครัวค่ะ แนะนำเลยว่าต้องมาโค้ชกับ coachadinan ค่ะ แล้วคุณจะได้รู้ค่ะว่าการปลดล็อกที่แท้จริงคืออะไร